I heard you're feeling nothing's going right. Why don't you let me stop by? The clock is ticking, running out of time. So we should party all.
เดี๋ยวมาทดลองกันนะคะ ตอนนี้เรามีผู้กล้า คนพิเศษ ไม่รอช้า คุณพี่ชื่ออะไรคะ ขอทราบเสียงเรียงนามสักนิดนึง คุณปุ๊อ่ะ วันนี้ค่ะ ถือว่าคุณปุ๊พิเศษมากๆนะคะ และเราก็จะมอบเป็น gift set ให้เลย ได้ขนาดจริงไปใช้เลย ง่ายๆค่ะ ขอมือเลยค่ะ เดี๋ยวถือให้นะคะ แค่ครึ่งหนึ่งพอค่ะ ครึ่งหนึ่งพอจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ เอาที่เหลือวนได้เลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือเขาสลายคราบเคมีคราบเครื่องสำอางหรือว่า Make Up ที่ฝังลึกเนี่ยที่เป็นปีๆของเราเนี่ยที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามันอยู่บนผิวหน้าของเรา มันได้ดึงออกแล้วค่ะพี่ตอนนี้ นี่ แต่รู้สึกว่ามันแบบเป็นยางๆเป็นเมือกเมือก
ค่ะรู้สึกค่ะ
ไอตัวนี้แหละคือสารเคมีที่ฝังลึกอยู่บนผิวหน้าของเรา โอ้โห เช็ดออกแล้ว นี่ ความจริงปรากฏอีกแล้วล่ะค่ะ
รู้สึกมัน clean นะคะ รู้สึกมัน clean clean แล้วมันเบาๆดีมากเลยแล้วมันเหมือนกับ
โอ้โห
มันช่วยทำให้ชุ่มชื่นอีกต่างหากด้วยอืมเหมือนกับมันดึงส่วนที่แบบมันสกปรกออกมาแล้วหน้าเราจะนุ่ม
ใช่
ค่ะ
อะโชว์ตัวที่เช็ดออกมาให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห เป็นไง อันนี้แค่ปั๊มเดียวเท่านั้น โอ้โห อ่ะ ขอ3คำสำหรับตัวนี้ ขอมา3คำ 3คำนั้นก็คือ
สะอาดนุ่ม cleaning
นี่ มีเติมให้ไม่เป็นไร ไม่รอช้าขอแจก gift set เลยค่ะ ใน gift set นะคะ ก็จะมีเสื้อ ให้คุณพี่ได้ใส่แล้วก็ gift set ได้ขนาดจริงไปใช้เลยนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนี่ถ่ายรูปร่วมกันไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศภารกิจของเรากระบวนการ Acne Plus Polymer Cleanser สลายดึงจับเย้ เราก็ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวจะไปมอบความสนุกให้กับชาวจตุจักรต่อค่ะ อย่าลืมค่ะ ฝากไว้ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ สลายดึงจับกับ Acne Plus Polymer Cleanser นี่เองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ